สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 18 สิงหาคม 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 17 นะครับผม สำหรับวันที่ 17 แอดมินให้อยู่ที่ 4 กับ 6 สำหรับแนวทางนะครับผมมา 54 ในรอบเฉพาะกิจนะครับผมแล้วก็ 41 สายวิ่งสายรูดในรอบ VIP สำหรับ FC พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมจะได้ 23 ในรอบปกติ แอดมินจะคัดลงกลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับผมในรอบ ปกติและ VIP นะครับผม แอดไลน์มาได้นะครับผม ID Line TEE 2526 แล้วก็ขีดนะครับผม เป็นกลุ่มฟรี สำหรับฮานอยนะครับผมไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 18 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม มันจะอยู่ที่ 1 และก็ 6 1 มี 1 2 1 3 1 5 1 7 และก็ 1 8 สำหรับ 6 นะครับผม 6 มี 6 3 6 4 6 5 6 7 แล้วก็ 6 8 สำหรับตัวกันนะครับผม 34 สำหรับสายเบิ้ลมี 11 22 44 55 และก็ 66 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 314 317 863 และก็ 167 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ